สวัสดีครับ พบกับลุงจันทร์บ้านทุ่งนะครับ วันนี้อยู่ ในสวนไม้นะครับ เป็นสวนไม้ของน้องชายนะครับ เจ้าของไม่อยู่ก็ฝากให้ดูแลนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ ดูรถเกี่ยวข้าว <laughs> แวะมาชมสวนไม้นะครับ เป็น สวนไม้ของน้องชายนะครับ เจ้าของอยู่กรุงเทพนะครับ มาปลูกไว้ เพิ่งมาได้ไม่กี่วันนะครับ ดูรถเขา <laughs> อ๋อเท่มาก ต้นไม้ เยอะแยะนะครับ เย็นสบายมากนะครับ ร่มรื่นดีนะครับ อันนี้ก็เพาะ ต้นหมากนะครับ แล้วก็มีต้น อะไรนั่นเนี่ยลุงจันทร์ก็ไม่รู้จักนะครับ นี่ก็เป็นระบบน้ำนะครับ เอาไว้ดูดรดต้นไม้ยามหน้าแล้งนะครับ ต่อท่อ นะครับ มีต้นยางนานะครับ แล้วก็มีไม้พยุง มีไม้แดง ไม้เยอะแยะนะครับ ลุงจันทร์ก็จำจำไม่หมดนะครับ ในพื้นที่สี่ไร่นะครับ ปลูกแทนข้าวเลยนะครับ เจ้าของก็นานๆจะมาครั้งหนึ่งนะครับ มาอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ก็กลับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ ยามหน้าแล้งก็จะดูดตรงนี้ด้วยนะครับรดต้นไม้นะครับ เพิ่งจะปลูกปีที่แล้วเองนะครับ ดูต้นไม้ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับมองไปมีแต่ต้นหญ้านะครับ ไม้พยุงนะครับ ต้นผักหวานนะครับ ปลูกไว้หลายต้นนะครับ สิบกว่าต้นนะครับแถวนี้เนี่ย นี่ก็เป็นต้นผักหวานอีกต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจันทร์ก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ